สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้กับช่อง
เดี๋ยว
PP Lert channel เองวู้ฮู้ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox กับ map หาปากกากับแขกรับเชิญสุดกวนตีนอีกแล้วก็คือออมนั่นเองวู้ฮู้ วันนี้เราก็
นี่เราหันมาข้างหลังนี่
ฮะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู้นลงมา ไปเดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะมาหาในโซนทะเลทรายนั่นเอง
ไม่ เราคือ พูด
อยากรู้ว่า
ทะเลทรายอีกแล้ว
ทะเลทราย หาที่เราก็ทะเลทรายหาไม่เจอสักทีมา ไปโซนทะเลทรายกันทุกคน
เราไปดูคลิปมา เรื่องทะเลทรายสามสี่รอบเลยนะเฮ้ย
เอ้าตกว้ายนี่คือ
ทะเลทรายตัวนี้ง่ายๆตัวนี้ง่ายๆจ้ะ
เฮ้ยกดเข้าไม่ได้
เอ้ยกดผิดกด
น่ะเห็นไหมมัน อะไรก็ไม่รู้
กดผิดเออกดเอนี่เออกดเออกดเขาเรียกว่าเออกดยกเลิกวิ่งแล้ว แล้วเผลอกดเดินแล้วมันเดินช้าแล้วมันเผลอไปชน
ได้แล้วครับ Temper Marker อือเอ้ยโอเคตายเลยได้เลยตายได้เลย
อ่า ไปเอาในถ้ำก่อน
ในถ้ำหาแล้วจ้า
เราไปเอา marker ถ้ำก่อน แต่เราไม่เคยไง
เนี่ยเขาไม่ทันชาวบ้านอ่ะเขาเล่นแค่นิดเดียวอ่ะ <laughs> หาเท
เอาก็ผมไม่เคยเล่นนะเคยเล่นแค่นิดเดียวเอง เอาจริงๆไม่เคยเล่นด้วยซ้ำเคยเล่นแต่รหัสเก่ารหัสใหม่นี่ก็เพิ่งเล่นเมื่อกี้
เอ้าวู้
เพิ่งเล่นตอนเบื้องหลังอะหลังถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปอะ
หู
เพิ่งเล่นไปเอง
เอ้าตกอีกแล้
โอ้ในถ้ำหายากมากไม่เอาละ
ว
หายากตื้อ หายากตื้อตื้อตื้อ
อุ้ย
หาทางออกไม่ได้
ไม่ชอบเลย
ผมหาทางออกไม่ได้ทุกคน
โอเคเฮ้ย
หาทางออกไม่ได้ทุกคน
เฮ้ยอย่างยากอะ เอ้ยโอ้ยยากจัดประหลัดไม่ได้บอกประหลัดยังบอกว่า มันยาก
marker ละลาย ละลาย marker
โอ้ย มันต้องเร็วจริงๆอ่ะอันนี้ไม่เอาตรงนี้แหละ เราคือจะขึ้นไปหา
อะไรอ่ะทุกคนเขาหัวร้อนอ่ะทุกคน
โอ้โห liquid marker นี่ ก็จะมีตรงนี้อยู่ ตรงขั้นแต่เดี๋ยวนี้
เขาหัวร้อนอ่ะทุกคนดูดิดูดิทุกคนเขาหัวร้อนแล้วอ่ะ
มันจะหยุดเออโอเค ลงมาแล้ว
แล้วเองอยู่ไหน
เจอกับ
วิ่งอยู่ไหน
แซลมอน marker อยู่ตรงนี้ไง อยู่ด้านนอกไง
ไหนไหนอ่ะ
ด้านนอกด้านหลัง
เจอละ เจอละเจอละเจอละซากุระมาตึก
แล้วก็ต้องขึ้นไปอุ้ยเอ้าเผลอกดโดนอีกแล้ว
เออเรายังไม่ได้ตรงนี้
โอ๊ย
เราลืม
กดโดนอีกแล้ว เราต้องขึ้นไปด้านบนน่ะ มันจะมีบันไดอ่ะ ขึ้นต้องกระโดดปลากลัวพร้อมไป ว้ายปลากลัว ปากูไม่เก่งด้วย มันจะมีบันไดอ่ะ ขอดูมุมสูงแล้วกัน
เรามองไม่เห็นเลยอะ
ตรงด้านกลางเลยอ่ะ โอ้โหอย่างยาก
เอาจริงแล้ว
เอ้ยได้แล้วเผลอกดชิปล็อก ห้ามกดชิปล็อก ได้อยู่ขั้นตรงนี้ กระโดดอุ้ยยากอย่างยาก เอ้ย โอ้โหมันอย่างยากเลยทุกคนว้ายเพื่อนปีนได้แล้วอะ เพื่อนมันปีนได้แล้วอะตกล่องอีกแล้วโอ้ทุกคน ทุกคน โอ้โหยากยากอ้าวเอ้ยได้แล้ว เย้ พบกับห้องและเจอกับเครื่องหมายพายุ ทดาย
แล้วก็ขี้เกียจ
เย้ไปหาที่อื่นต่อครับที่นี้คือที่ที่ยากที่สุดนะ เทน marker ครับ เราเริ่มได้เยอะแล้ว อี พี นี้
แต่เราจะบอกว่ารหัสรอมีแล้ว marker ที่ยังบอกว่าหายากสุด เราเรารอบเดียวผ่านเลยอะพี่ อันนั้น
ไม่เล่นเลย
อันเนี้ยไม่อันเนี้ยไม่ใช่รอบเดียวเว้ยแต่ถ้าเป็นเอ้าเราผ่านได้นะเมื่อกี้ แต่ทำไมแต่ว่ามันมีเอียงอะ
มันจะยากไง มาดูกัน
มันเอียง
เราว่ามันต้องมีอีกถ้ามันทะเลเขามาทำตั้งใหญ่ แต่มันมีน้อยกันจิบเดียว เราเหมือนเจออะไรบางอย่าง
อุ้ย เนี่ยมันชอบเดินเอียงอะ
ใช่แล้ว
มันไม่ได้ตกเพราะพูดนะมันตกเพราะเดินเอียงตรง
เย้เราเจออ่ะ
นี้เลย
sand marker แล้วทุกคน
นะ
เย้
อ๋อละ
เนี่ยหาทางออกไม่ได้ด้วยประเด็น อ๋ออยู่นี่ โหเหลืออันเดียวในโซนเนี้ย
อ๋อมีอะไรอีกอย่าง ไอพีมันมีเป็นร้อยอัน
เออ
ยิงงั้นว่าแล้วเรามาปิดในไหนวะเนี่ย เสีย marker มันจะออกยังไงอีก
ไม่รู้ ทะเลทรายทะเลทราย
เราจะออกไงอ่ะ
ออกก็ไม่มีรูให้ออกอยู่ไง
คนดูดิเขาทิ้งให้ผมอยู่ตรงนี้ โอ้แล้วก็ทางออกมาเล็กมากเลยพี่ จะทรมานจริงๆดิทางออกมาเล็กมาก
ก็กด shift lock สิ เอ้ยได้แล้วอันแรกผ่านแล้ว
จะไม่ได้
อันสองเอ้ยเอ้าอันสองผ่านเว้ย อันสามอันสามผ่
ไอพี ตก
อันสี่เอ้ย
ไปดูตกดูตก
เย้ได้แล้ว flower marker จ้าวู้ฮู้
คือเราอะเดินมันเอียงไงตาผมมันเอียงอะทุกคนผมสายตาเอียงอะ
ใช่
เนี่ย
ออมสายตาเอียง
ผมสายตาเอียงอะทุกคน
ให้ <laughs> ให้กำลังใจออมสินด้วยนะคะทุกคน
มัน มันเป็นอุปสรรคมากอะ มันเป็นอุปสรรคมากอะทุกคนสำหรับคนสายตาเอียงเนี่ยมันเดินคือปกติคือมันชันนะแต่มันเดินเอียงเอียงไปชนอะ
โอ้โห
ดูโอ้มันเอียงอีกสิ มันจะตก
ทะเลทรายน่าจะหาครบแล้วตอนนี้มีแปดสิบหก
มันจะตก
marker เลยทุกคน โคตรเยอะอะ
ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเว้ย วิ่งไปแบบไม่ต้องดูอะไรแล้ว
วันนี้เราก็จะมาบนโรงงานบนโรงงานมันเหมือนจะมีอยู่ตรงเป็นท่อด้วยนะ
เฮ้ย มันพามันมันเก็บโดนแล้วแต่มันไม่ขึ้นว่าเราเก็บ
แสดงว่าเองเก็บแล้วหรือเปล่า
ไม่เรายังไม่มีในเด็กด้วย
มันชอบบั๊กอย่างนี้นี่แหละ
เนี่ย แม่งกวนตี
เย้แล้วก็ มันต้องมี marker หลงเหลือ
ไปเจอ marker แอบอยู่ในรูปภาพด้วยแหละโหหน้าหน้าหน้า หน้าอะไรเนี่ย หน้ามันเป็นยังไง เอ็งอยู่โซนไหนเนี่ยพี่
โซนดิน
ไหนรู้
เฮ้ย
มันก็
มันต้องขึ้นไป
เรามาโซนหิมะเฮ้ยโซนหิมะมีคนนั่งอยู่สองคนในโซฟา
เราต้องโดดย้อย
โซฟา
โดดย้อย โดดย้อย
พี่เขานั่งกันอยู่
ต้องใช้ที่ซ่อม
มาเร็วตรงโซฟา
มันมีห้าคนเหรอ แบบหนึ่งอย่าไป มันชากแสนลำบากนะเฮ้ยมีเพื่อนมาหนึ่งคนว่ะ เนี่ยนั่งโซฟาแล้วตอนเนี้ย
เราอยู่ข้างบนเนี่ยเราไป
จะนั่งโซฟาอยู่อ่ะรอให้คนมานั่งให้ครบว่ะ <laughs> ยังไม่ครบเพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนไม่ช่วยอ่ะ
นายโอเคไหมไปถามดีๆอ่ะนายโอเคไหม
นั่งรอไปเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่คนนั่งครบกันเลย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนมีหวังแล้วเร็วๆมานั่งนั่งเย้ ได้แล้วทุกคน ได้แล้วก็จะได้ โอ้โหทุกคนยาวนานมากถึงห้านาที
เรียกผมได้ยินไหม
ในที่สุดก็ได้แล้ว เย้
อันนี้จะต้องพบในคนแล้วลูก หรือไม่ต้องคุยกับมันหรอก
ได้แล้ว ดีใจ
ไม่ต้องเล่นกับมันด้วย
เจอ marker ใหม่ครับ
มาคืออะไร
ใช่อ่ะ marker ใหม่
ในถ้ำจะด้วย
Oh my god Dragon marker ช่วยฉัน
เปิดวงจร
ออกไป มา
โอ้ย
ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่พร้อม อุ้ยมาผิดอ่ะ โอ้โหตาย โอ้โหทุกคนกว่าจะได้ marker โอ้โหช่างลำบาก เฮ้ยทุกคนเราเผลอเหยียบตรงนี้แล้วมันก็เจอ marker อะ เย้ปากกาเครื่องหมายเหตุจ้า มีด้านใต้อีกไหมนะไม่มีเฮ้ย เจอ marker อะไป อี ฮะ เจอ marker อีกแหละ ต้นได้แล้วสีเขียวแล้วอะสีเขียวแล้วไงต่ออะ เมื่อกี้มันขึ้นสีเขียวแล้วอะ แล้วไงต่อทุกคน งงแล้ว เย้ทุกคนได้แล้วเครื่องหมายหินปูนจ้า เย่เจอ marker แล้วไอ marker ทุกคนเมื่อกี้ได้ปากกาใหม่แต่อัดไม่ทัน เอิม เป็นปากกาอันนี้นะทุกคนยากดูดูข้างใต้นะทุกคนแต่อัดไม่ทันจริงๆอ่ะถ้า part นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า